บทที่ 4072 การเดินทางในรอยแยกที่มืดมิด เดิมทีหยางเฉินยังกังวลว่าวิถีบูของเอ้อจู้ยังไม่สูงพอ หากแยกจากเขาเมื่อไปถึงโลกบูโบราณบน ก็อาจไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของตัวเองได้ แต่หยางเฉินไม่เคยคาดคิดเลยว่าความเร็วในการฝึกฝนของเอ้อจู้จะเร็วพอๆกับเขาในตอนแรกๆทว่าเมื่อนึกถึงหุบเขายาสวรรค์ซึ่งเป็นสถานที่มหัศจรรย์ที่เอ้อจู้เกิดมา หยางเฉินก็เข้าใจได้ หุบเขายาสวรรค์นั้นมีพลังชีที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะสมกับการฝึกฝนยิ่งกว่าที่ใด ๆ ในโลกบูโบราณกลาง เพียงแต่เอ้อจู้และคนอื่นๆ ไม่เข้าใจ วิธีการฝึกฝนจึงไม่มีพลังฝึกฝน แต่การที่พวกเขาอาศัยอยู่ในสถานที่แบบนั้นมาเป็นเวลานาน แม้แต่พืชวัดพืชบนพื้นดินก็ยังมีพลังชีนับประสาอะไรกับเอ้อจู้ที่เติบโตที่นั่นมาตั้งแต่เด็ก เมื่อรวมกับกายาอสูรของเอ้อจู้ความเร็วในการฝึกฝนย่อมเหนือกว่านักบู๊คนอื่นๆ ดังนั้นการฝึกฝนไปถึงระดับแดนนภาขั้น 5 ชั้นกลางในเวลาอันสั้นจึงเป็นเรื่องปกติ หยางเฉินรู้สึกโล่งใจอย่างยิ่งในตอนนี้ แต่เมื่อเข้าสู่รอยแยกแล้วหยางเฉินก็ไม่ได้พูดคุยกับเอ้อจู้อีก หยางเฉินรำพึงในใจต่อ เดิมทีคิดว่าพลังฝึกฝนของเอ้อจู้ยังไม่ถึงระดับสูงสุด จึงไม่สามารถเข้าสู่โลกบูโบราณบนได้ โชคดีที่เจ้านี่มีกายาพิเศษ จึงสามารถเข้าสู่รอยแยกนี้พร้อมกับฉันได้สำเร็จ เดิมทีนักบูจากโลกบูโบราณกลางต้องการเข้าสู่โลกบูโบราณบนได้ ก็ต่อเมื่อพลังฝึกฝนถึงระดับสูงสุดของโลกบูโบราณกลางนั่นคือ ระดับแดนนภาขั้น 6 ชั้นยอดเท่านั้น จึงจะมีคุณสมบัติที่จะไปได้ แต่ต่อมาหยางเฉินได้ตรวจสอบในห้องเก็บสมบัติของจวนเจ้าเมืองเมืองหงไฟ เมื่อค้นคว้าเกี่ยวกับภูมิหลังของพี่น้องทั้งสามเขาก็พบตำราโบราณที่ระบุว่านักบูที่มีกายาพิเศษ แม้พลังฝึกฝนจะไม่ใช่ระดับต่ำสุดในโลกบูโบราณกลาง แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่โลกบูโบราณบนก่อนได้ โดยมีนักบูระดับแดนนภาขั้น 6 ชั้นยอดคอยคุ้มกัน ดังนั้นเมื่อหยางเฉินคิดได้ว่าการที่เอ้อจู้อยู่ต่อในโลกบูโบราณกลาง อาจไม่ใช่เรื่องดี เขาก็นึกขึ้นได้ทันทีว่าเอ้อจู้มีกายาอสูรที่หายากยิ่ง จึงสามารถเข้าสู่โลกบูโบราณบนพร้อมกับเขาได้ จึงเป็นเหตุผลที่เขาเสนอจะพาเอ้อจู้ไปด้วยกัน ในเวลานี้หยางเฉินจับไหล่ของเอ้อจู้ไว้แน่น ความรู้สึกถูกดูดเข้าไปในรอยแยกนั้นรุนแรงมาก เหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่เมื่อถูกดูดไปแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าจะถูกดูดไปที่ใด แต่หยางเฉินรู้ดีว่าสิ่งนี้คล้ายกับการถ่ายโอนมิติ หากถูกดูดไปโชคดีก็จะถูกส่งไปยังสถานที่ที่ไม่ใช่จุดหมายปลายทางของตัวเอง แต่ถ้าโชคร้ายก็อาจติดอยู่ในห้วงการถ่ายโอนมิตินี้ตลอดไป ไม่มีทางออกเลย ดังนั้นหยางเฉินจึงไม่กล้าผ่อนคลายเลย แม้แต่น้อย ปล่อยพลังชี่ของตัวเองออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อต้านทานแรงดึงดูดอันมหาศาลนั้น พลังชี่รอบด้านเข้มข้นและสับสนวุ่นวายมาก ราวกับคมมีดนับไม่ถ้วนกำลังพุ่งผ่านไปมา มีแต่เสียงลมกรีดกรายที่ดังกระหึ่ม ความรุนแรงนั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง ถึงแม้เอ้อจู้จะไม่กลัวตาย แต่ตอนนี้เขาก็มีสีหน้าเคร่งขรึม เขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าสถานการณ์ในตอนนี้อันตรายเพียงใด เขาเชื่อฟังคำสั่งของหยางเฉิน และจับแขนของหยางเฉินไว้แน่นไม่กล้าขยับเลย เอ้อจู้เห็นหยางเฉินมีสีหน้าเคร่งขรึม จึงรีบถาม พี่เฉิน ตอนนี้ฉันทำอะไรได้บ้าง หยางเฉินกล่าวอย่างแผ่วเบา นายแค่จับฉันไว้ให้แน่น และใช้พลังฝึกฝนเพื่อปกป้องตัวเองก็พอ เอ้อจู้พยักหน้าและไม่พูดอะไรอีก ทั้งสองคนไม่รู้ว่าพวกเขายืนอยู่ในการถ่ายโอนมิติที่มืดมิดนี้มานานแค่ไหนแล้ว ราวกับว่าผ่านไปหลายปี หรืออาจจะหลายศตวรรษหยางเฉินรู้สึกว่าเวลาที่นี่ช่างยาวนานเหลือเกิน ในไม่ช้าหยางเฉินก็รู้สึกว่าพลังชี่ในร่างกายของเขากำลังจะหมดลง และพลังชี่ของเอ้อจู้ก็หมดไปนานแล้ว โดยอาศัยการป้องกันของเขาอยู่ตลอดเวลา ในที่สุดหยางเฉินก็เข้าใจแล้วว่า เหตุใดในตำราโบราณจึงบันทึกไว้ว่า นักบู๊ระดับเอ้อจู้จึงจำเป็นต้องมีระดับแดนนภาขั้น 6 ชั้นยอดคอยคุ้มกัน เมื่อต้องการเข้าสู่โลกบู๊โบราณบน เพราะถ้าเป็นนักบู๊คนอื่นๆ พลังชี่ก็จะหมดไปนานแล้ว ระหว่างการถ่ายโอนมิตินี้ คงไม่สามารถออกจากการถ่ายโอนมิติที่ลึกซึ้งนี้ได้อีก ถูกขังตายอยู่ที่นี่ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จในการไปถึงโลกบู๊โบราณบนได้เลย และสิ่งที่หยางเฉินกังวลที่สุดในตอนนี้คือ เขายังคงปกป้องเอ้อจู้มานานขนาดนี้ หากพลังชีของเขาหมดลงทั้งสองคนก็อาจถูกขังตายอยู่ในการถ่ายโอนมิตินี้อย่างถาวร ใบหน้าของหยางเฉินซีดเผือดเขาใช้เคล็ดวิชาทั้งหมดที่สามารถปล่อยพลังชีออกมาได้ เขาไม่ต้องการตายอยู่ที่นี่พร้อมกับเอ้อจู้ เอ้อจู้เห็นว่าสภาพของหยางเฉินในตอนนี้ก็อ่อนแอมาก เขาก็ตำหนิตัวเองทันที ขอโทษครับ พี่เฉินเป็นเพราะฉันอ่อนแอเกินไปจึงกลายเป็นภาระของคุณ หยางเฉินรีบพูดขัดเอ้อจู้ อย่าพูดไร้สาระนั่นไม่เกี่ยวกับนาย ไม่จำเป็นต้องตำหนิตัวเอง เราจะไปถึงโลกบูโบราณบนได้สำเร็จ หยุดพูดเพื่อรักษาพละกำลังไว้
เมื่อได้ยินคำเตือนของหยางเฉินเอ้อจู้ก็พยักหน้าแต่ก็ยังก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิดและไม่พูดอะไร
ก่อนหน้านี้เหอชิงหลงบอกว่าเอ้อจู้อาจเป็นภาระของหยางเฉิน เอ้อจู้คิดว่าเหอชิงหลงและคนอื่นๆไม่ชอบเขาจึงพูดแบบนั้น แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากจึงไม่ได้พูดอะไรมาก เอ้อจู้นึกว่าเขาแค่ติดตามหยางเฉินไปยังสถานที่ที่อันตรายกว่าเล็กน้อยเท่านั้น แต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าครั้งนี้จะเข้ามาในการถ่ายโอนมิติที่อันตรายถึงชีวิตเช่นนี้ หากเพราะเหตุผลของเขาทำให้หยางเฉินไม่สามารถเข้าสู่โลกบูโบราณบนได้ เออจูก็จะตำหนิตัวเองไปตลอดชีวิต ในเวลานี้เออจูก็รีบฟื้นฟูพลังชีของตัวเองอย่างรวดเร็ว เพื่อหวังว่าจะช่วยหยางเฉินได้มากขึ้น แม้จะต้องสละชีวิตเขาก็ยินดีขอเพียงให้หยางเฉินสามารถไปถึงที่หมายได้สำเร็จ เขาก็จะสบายใจแล้ว หยางเฉินไม่รู้ความคิดในใจของเออจูในตอนนี้ เขาก็ทำเช่นเดียวกัน คือกัดฟันอดทนอย่างหนัก พร้อมกับใช้เคล็ดวิชาเพื่อฟื้นฟูพลังชีของตัวเองอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นหยางเฉินก็นึกขึ้นได้ มีทางแล้ว หยางเฉินรีบเปิดแหวนจักรพรรดิและนำหินอาถรรพ์ชั้นยอดที่หายากออกมาโดยตรง เพื่อดูดซับพลังชีจากข้างใน ถึงแม้ว่าพลังชีที่ปล่อยออกมาจากหินอาถรรพ์จะช้า แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยสิ่งนี้ทำให้สภาพของหยางเฉินค่อยๆดีขึ้น หยางเฉินรำพึงในใจอย่างเงียบๆว่า โชคดีที่เขารับเหอชิงหลงเป็นศิษย์ในตอนนั้น ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่มีแหวนจักรพรรดิซึ่งเป็นอาวุธวิเศษสำหรับเก็บของที่ดีที่สุดเช่นนี้ แม้แต่การที่หยางเฉินมีความแข็งแกร่งในวันนี้ ก็ต้องยกความดีความชอบส่วนหนึ่งให้กับแหวนจักรพรรดิที่ช่วยเก็บสะสมสมบัติอาวุธวิเศษ และสมุนไพรล้ำค่ามากมาย ไม่ว่าหยางเฉินต้องการอะไรก็สามารถนำออกมาจากข้างในได้ตลอดเวลา เช่นเดียวกับในตอนนี้หากไม่มีหินอาถรรพ์ชั้นยอดที่เก็บไว้ในแหวนจักรพรรดิด้วยพลังของหยางเฉินเอง เขาก็ไม่กล้ารับประกันว่าจะสามารถทนได้จนกว่าจะไปถึงโลกบูโบราณบนได้สำเร็จหรือไม่ ไม่แน่ว่าอาจจะต้องติดตายอยู่ข้างในกับเอ้อจู้ไปตลอดชีวิต ไม่มีโอกาสที่จะตามหาดาบบุตรแห่งสวรรค์ได้เลย เมื่อเวลาผ่านไปพลังชีที่ปล่อยออกมาจากหินอาถรรพ์ชั้นยอดในมือของหยางเฉินก็เริ่มตามไม่ทันพลังชีที่หยางเฉินใช้ไปแล้ว ใบหน้าของหยางเฉินซีดเผือดมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเอ้อจู้ที่อยู่ข้างๆ ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันริมฝีปากของเขาซีดขาวร่างกาย สั่นเทาเดิมที เขาอยากจะใช้พลังชีออกมาช่วยหยางเฉินให้มากขึ้น แต่ก็พบว่าตัวเองไม่สามารถทำได้เลย ในไม่ช้าหยางเฉินก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปดวงตาของเขามืดลง และรู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังตกลงไปในแม่น้ำที่ลึกและมืดมิด เขาก็ตกใจทันที บทที่ 4073 แสงจันทร์เหนือผิวน้ำ หยางเฉินเดิมทีคิดว่าเขาอย่างน้อยก็สามารถทนได้จนกว่าจะไปถึงโลกบูโบราณบนได้สำเร็จ แต่ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของเขาเองยังคงอ่อนแอไปหน่อย หรือว่าฉันจะต้องมาตายที่นี่จริงๆ หยางเฉินคิดไปโดยไม่รู้ตัว เขาเคยผ่านสถานการณ์ความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วน และสุดท้ายก็รอดชีวิตมาได้ แต่ถ้าตอนนี้ต้องมาจบชีวิตลงในการถ่ายโอนมิติระหว่างสองพิภพเล็กๆแห่งนี้ มันทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกเหยียดหยามอย่างใหญ่หลวง หยางเฉินไม่กลัวที่จะถูกศัตรูฆ่า แต่เขากลัวที่จะต้องมาตายแบบนี้ แม้แต่พวกขยะในโลกบูโบราณบนก็ยังสามารถผ่านเวทถ่ายโอนมิตินี้มาได้อย่างราบรื่น แล้วฉันหยางเฉินจะต้องมาแพ้ให้กับเวทถ่ายโอนมิติเล็กๆนี้งั้นเหรอ ไม่ได้ ฉันจะตายไม่ได้ ฉันต้องทนให้ได้ ฉันต้องผ่านความยากลำบากนี้ไปให้ได้ หยางเฉินตัดสินใจในใจอย่างแน่วแน่ ความมุ่งมั่นอันแข็งแกร่งทำให้เขารู้สึกตัวขึ้นมาทันที หยางเฉินพบว่าตัวเองและเอ้อจู้ตกลงไปในน้ำจริงๆ เขาจึงเริ่มดิ้นรนอย่างรวดเร็ว พลังชีในร่างกายก็ค่อยๆฟื้นตัว ในขณะเดียวกันหยางเฉินไม่ลืมที่จะจับเอ้อจู้ไว้แน่น เอ้อจู้ในตอนนี้หมดสติไปแล้ว สถานการณ์วิกฤตมาก หยางเฉินกังวลเกี่ยวกับสภาพของเขามาก โชคดีที่พลังชีในร่างกายของหยางเฉินฟื้นตัวได้เร็วพอ ก่อนที่จะว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำหยางเฉินก็เริ่มใช้พลังฝึกฝนอย่างรวดเร็ว และถ่ายทอดพลังชีสายหนึ่งให้กับเอ้อจู้ เอ้อจู้ที่หมดสติไปจึงลืมตาขึ้น เขาตั้งใจจะพูดแต่เมื่ออ้าปากก็มีน้ำทะลักเข้ามาเต็มท้องทำให้เอ้อจู้รีบปิดปากทันทีไม่กล้าพูด ในตอนนี้เขาทำได้เพียงมองหยางเฉินด้วยความตื่นตระหนกและตกใจสุดขีด
เออจูหน้าซีดเพราะสำลักน้ำแต่โชคดีที่เจ้าคนนี้มีกายาพิเศษ ภายใต้การชี้แนะด้วยสายตาของหยางเฉิน เขาก็สงบลงอย่างรวดเร็วและรีบใช้พลังฝึกฝนจึงฟื้นตัวกลับมาได้
แม้ว่าตอนนี้ทั้งสองคนจะมีสติกลับมาเป็นปกติแล้ว แต่หยางเฉินก็ยังไม่กล้าผ่อนคลายเลย แม้แต่น้อย เพราะหยางเฉินไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองและเอ้อจู้อยู่ที่ไหนกันแน่ หยางเฉินกังวลมากว่าเขาและเอ้อจู้ถูกดูดเข้าไปในพลังเวทการถ่ายโอนมิติอย่างสมบูรณ์ หากเป็นเช่นนั้น สถานการณ์ของทั้งสองคนจะอันตรายอย่างยิ่ง พวกเขาอาจถูกขังอยู่ในน้ำนี้ตลอดไป ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามว่ายขึ้นไปด้านบนอย่างหนัก เพียงใดก็ไม่มีทางว่ายพ้นผิวน้ำได้เลย แม้ว่าตอนนี้พวกเขายังสามารถใช้พลังฝึกฝนได้ แต่ถ้าต้องติดอยู่ในน้ำนี้ตลอดไป ความเร็วในการฟื้นตัวของพวกเขาก็จะไม่ทันต่อการใช้พลังชีในร่างกาย สุดท้ายก็จะจมน้ำตายในที่สุด ในความเห็นของหยางเฉินทางรอดเดียวในตอนนี้คือการพยายามอย่างเต็มที่เพื่อว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำ ด้วยความพยายามอย่างไม่ย่อท้อของหยางเฉิน ไม่นานนักเขาก็เห็นความหวัง เพราะเขาสามารถมองเห็นแสงจันทร์อันเจิดจ้า ปรากฏอยู่เหนือผิวน้ำ ซึ่งหมายความว่าพวกเขากำลังเข้าใกล้ผิวน้ำมากขึ้นเรื่อยๆ หยางเฉินภาวนาว่านี่ไม่ใช่ภาพลวงตา เขารีบเร่งความเร็วในการว่ายน้ำด้วยความตื่นเต้นเต็มหัวใจ
เออจูก็ตามหลังหยางเฉินมาติดๆและไม่ลืมที่จะจับแขนของหยางเฉินไว้แน่น
ครู่ต่อมาในบึงน้ำแห่งหนึ่ง จู่ๆก็มีสองศีรษะโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ นั่นคือหยางเฉินและเอ้อจู้นั่นเอง สถานที่แห่งนี้เป็นค่ำคืนที่เงียบสงบ ผิวน้ำก็เรียบสงบมองไม่เห็น แม้แต่คลื่นน้ำเล็กน้อย สงบเหมือนกระจกเงาบานหนึ่ง
หยางเฉินรู้สึกมานานแล้วว่าบึงน้ำแห่งนี้ไม่ธรรมดา เพราะพลังชี่ในน้ำนั้นเข้มข้นอย่างยิ่ง เข้มข้นกว่าในโลกบูโบราณกลางมาก และเข้มข้นยิ่งกว่าในหุบเขายาสวรรค์เสียอีก นี่คือเหตุผลที่หยางเฉินสามารถฟื้นฟูความสามารถในการใช้พลังฝึกฝนได้อย่างรวดเร็ว จนสามารถทนได้จนว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำได้
แต่ในวินาทีถัดมาเมื่อหยางเฉินเห็นฉากที่อยู่ตรงหน้า เขาก็ตกตะลึงไปทั้งตัว บทที่ 4074 ฉากตระการตาที่มิอาจลืมได้ลง เมื่อหยางเฉินได้สติกลับคืนมา เขาก็สัมผัสได้ว่าอุณหภูมิในน้ำนั้นอบอุ่นสบาย เหมือนเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่ให้ความรู้สึกไม่อยากออกไปจากน้ำเลย แต่ใจของหยางเฉินไม่สงบเลย เขากลัวว่ายิ่งรู้สึกสงบและสบายแบบนี้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น เขาจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อว่ายขึ้นไปด้านบน ทว่าหยางเฉินไม่คาดคิดเลยว่าจะโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำได้เร็วขนาดนี้ และบ่อน้ำแห่งนี้ก็เป็นน้ำพุร้อนจริงๆ แถมยังเป็นน้ำพุร้อนที่มีความเข้มข้นของพลังชีสูงมากอีกด้วย หยางเฉินสัมผัสได้ว่าหากฝึกฝนในบ่อน้ำนี้ความเร็วในการฝึกฝนจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็จะก้าวหน้าไปอีกขั้น การทะลวงไปสู่อีกขั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อศีรษะของหยางเฉินโผล่พ้นน้ำ เขามองสำรวจรอบๆด้วยความงุนงง เพื่อดูว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่ ทันทีที่เขาเห็นภาพที่บาดตาตรงหน้า เขาก็ตกตะลึงไปเลย ฉากนี้สำหรับหยางเฉินแล้วแทบจะลืมไม่ลงไปชั่วชีวิต ถึงแม้ว่าภาพแบบนี้จะไม่ใช่สิ่งที่หยางเฉินชอบดู แต่ในเมื่อมันปรากฏอยู่ตรงหน้า เขาก็ทำอะไรไม่ถูก ในขณะนั้นเอ้อจู้ก็เห็นฉากตรงหน้าอย่างชัดเจนเช่นกัน เขารู้สึกตกใจอย่างมาก ดวงตาเบิกกว้าง จ้องมองภาพตรงหน้าตาไม่กระพริบแทบจะละสายตาไม่ได้ เอ้อจู้ถึงกับสงสัยว่าตัวเองกำลังเห็นภาพหลอนหรือไม่ เพราะฉากตรงหน้าเป็นสิ่งที่เขาไม่กล้าแม้แต่จะฝันถึง แต่ตอนนี้มันกลับปรากฏขึ้นในสายตาของเขาอย่างกระทันหัน ปรากฏว่าด้านหน้าของบ่อน้ำแห่งนี้มีคนจำนวนมากอยู่ และทุกคนก็เหมือนกับหยางเฉินและเออจู คือกำลังแช่อยู่ในน้ำ โดยโผล่แค่ศีรษะและไหล่ออกมาเหนือผิวน้ำบนฝั่ง มีคนสองคนที่กำลังนั่งหลับตาฝึกฝนอยู่ ทุกคนต่างหลับตาไม่มีใครสังเกตเห็นการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของหยางเฉินและเออจูเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหยางเฉินมองปราดเดียวก็รู้ว่าทุกคนในตอนนี้เปลือยกายล่อนจ้อนอยู่ และกำลังตั้งใจฝึกฝนอย่างเต็มที่ เสื้อผ้าของพวกเขาทั้งหมดถูกวางไว้อย่างเป็นระเบียบบนฝั่ง เมื่อเห็นฉากนี้หยางเฉินย่อมรู้ได้อย่างชัดเจนว่าคนเหล่านี้ไม่ได้สวมเสื้อผ้าอยู่ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือหยางเฉินไม่ได้กังวลว่าคนเหล่านี้จะลงมือทำร้ายเขาและเอ้อจู้ แต่คนเหล่านี้ทั้งหมดเป็นหญิงสาวที่สวยงามอ่อนเยาว์ไม่มีผู้ชายอยู่เลย แม้แต่คนเดียว หยางเฉินก็สามารถเข้าใจได้เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่พิเศษ เห็นได้ชัดว่าบ่อน้ำนี้คือสถานที่ฝึกฝนของพวกผู้หญิงเหล่านี้ หยางเฉินเคยได้ยินเกี่ยวกับวิธีการฝึกฝนที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือการอาบน้ำและฝึกฝนในสระน้ำที่มีพลังชีเข้มข้น เพื่อดูดซับพลังชีในน้ำและใช้มันเพื่อทะลวงยกระดับพลังฝึกฝน แต่หยางเฉินไม่เคยคาดคิดเลยว่าตัวเองจะได้มาพบกับวิธีการฝึกฝนแบบนี้ และที่น่าอับอายที่สุดคือนักบูที่ฝึกฝนเหล่านี้ล้วนเป็นหญิงสาว หยางเฉินเริ่มร้อนรนในทันที หากถูกค้นพบการเข้าใจผิดย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ต่อให้กระโดดลงแม่น้ำเหลืองก็คงล้างความมัวหมองนี้ไม่ได้ แต่หยางเฉินก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงเหล่านี้จะออกจากบ่อน้ำเมื่อไหร่ หากเขาและเอ้อจู้ยังคงอยู่ที่นี่ต่อไป ไม่ช้าก็เร็วก็จะถูกพบเข้าอย่างแน่นอน เพราะจากออร่าที่ปล่อยออกมาจากผู้หญิงเหล่านี้ ก็สัมผัสได้ว่าพวกเธอแต่ละคนมีพลังฝึกฝนที่แข็งแกร่งมาก ไม่ใช่พวกสาวงามที่มีพลังอ่อนแอแบบไม้ประดับ ถ้ามีเพียงหยางเฉินคนเดียวเขาอาจจะหาทางหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ได้ แต่ตอนนี้เขายังพาสุภาพบุรุษตัวใหญ่อย่างเอ้อจู้มาด้วย การจะพาเอ้อจู้หนีไปอย่างเงียบเชียบ โดยไม่มีใครสังเกตเห็น เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องยาก สิ่งนี้ทำให้หยางเฉินตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากในชั่วขณะหนึ่ง บทที่ 4075 หยางเฉินรู้สึกจนปัญญาอย่างยิ่ง เขาไม่เข้าใจว่านี่มันสถานการณ์อะไรกันแน่ ทำไมเขาและเอ้อจู้ถึงมาโผล่ที่แบบนี้ได้อย่างกระทันหัน แม้ว่าการอยู่ในน้ำนี้จะรู้สึกสบาย และไม่รู้สึกถึงแรงดึงดูดอันทรงพลังของเวทถ่ายโอนมิติก่อนหน้านี้อีกแล้ว แต่ภาพที่อยู่ตรงหน้าก็ยังทำให้หยางเฉินไม่สามารถผ่อนคลายได้เลย หยางเฉินหันกลับไปสำรวจรอบๆต่อไปไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือต้องหาทางจากไปอย่างเงียบๆให้ได้ เพราะหากถูกค้นพบผลที่ตามมาจะร้ายแรงอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่ทำให้หยางเฉินสิ้นหวังคือ บริเวณรอบๆไม่มีทางหนีเลยบ่อน้ำนี้ไม่ใหญ่ พื้นที่รอบๆเป็นพื้นดิน และมีค่ายกลป้องกันขวางอยู่โดยรอบ และค่ายกลเหล่านี้หยางเฉินไม่สามารถถอดรหัสได้ในเวลาอันสั้น เห็นได้ชัดว่าสร้างขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญระดับสูง ทว่าเมื่อนึกถึงสภาพแวดล้อมของที่นี่ หยางเฉินก็เข้าใจได้ เพราะการที่ผู้หญิงกลุ่มใหญ่จะมาฝึกฝน โดยไม่สวมเสื้อผ้าในบ่อน้ำ ก็ย่อมต้องสร้างค่ายกลป้องกันรอบด้านให้แข็งแกร่ง ไม่เช่นนั้นคงวุ่นวายแน่นอน และทางออกเดียวคือตรงกลางระหว่างศิษย์หญิงสองคนที่กำลังฝึกฝนอยู่บนฝั่ง หยางเฉินคาดเดาว่าด้านนอกทางออกนั้น อาจมีผู้แข็งแกร่งอีกมากมายคอยเฝ้าอยู่ เพราะผู้หญิงเหล่านี้มีพลังฝึกฝนที่แข็งแกร่งมาก พวกเธอทุกคนดูเหมือนจะมีพลังฝึกฝนระดับแดนนภาขั้น7ชั้นต้น หรือว่าฉันกับเอ้อจู้มาถึงโลกบูโบราณบนแล้ว พวกเธอเป็นนักบูจากโลกบูโบราณบนงั้นเหรอ แต่ทำไมฉันกับเอ้อจู้ถึงมาโผล่ที่แบบนี้ นักบูทุกคนที่มาจากโลกบูโบราณกลางจะต้องมาโผล่ที่นี่เหรอ และนักบูจากโลกบูโบราณบนทุกคนที่จะไปโลกบูโบราณกลาง ก็ต้องออกเดินทางจากบ่อน้ำนี้ด้วยงั้นเหรอ บ่อน้ำนี้คือช่องทางของรอยแยกสองพิภพงั้นเหรอ แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นนักบูหญิงเหล่านี้มาฝึกฝนที่นี่ได้อย่างไรกัน
ถึงแม้พวกเธออาจจะรับผิดชอบในการเฝ้าช่องทางรอยแยกฝั่งโลกบูโบราณบน แต่พวกเธอก็ไม่น่าจะมาฝึกฝนด้วยการแก้ผ้าแช่น้ำแบบเปิดเผยที่นี่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้หัวของหยางเฉินเต็มไปด้วยความสงสัย เขาไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ตรงหน้าได้เลย มันเหมือนกับกลุ่มหมอกควัน หยางเฉินถึงกับหวังว่านี่จะเป็นเพียงภาพลวงตาในอาคมถ่ายโอนมิติเท่านั้น แต่บริเวณรอบๆดูสมจริงมาก และเขาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าทุกอย่างเป็นของจริง ไม่ใช่ภาพลวงตา หยางเฉินอดไม่ได้ที่จะมองไปที่เอ้อจู้ที่อยู่ข้างๆ แล้วรู้สึกหนักใจ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาหยางเฉินมีผู้หญิงสวยอยู่รอบตัวนับไม่ถ้วน ดังนั้นแม้ว่าตอนนี้จะมีแต่หญิงสาวสวยงาม เลิศล้ำอยู่เต็มไปหมด ถึงแม้ภาพตรงหน้าจะน่ามองแต่สำหรับหยางเฉินแล้วเขาไม่ได้รู้สึกแปลกใหม่และไม่สนใจเลยด้วยซ้ำ ภาพแบบนี้ในสายตาของหยางเฉินเป็นเพียงกลุ่มร่างกายที่ดูดีเท่านั้น หยางเฉินไม่ได้มีความคิดอื่นใดต่อนักบู๊หญิงที่สวยงามเหล่านี้เลย ท้ายที่สุดแล้วหยางเฉินรู้ดีว่าจุดประสงค์ที่เขามาโลกบูโบราณบนในครั้งนี้คืออะไร นั่นคือการตามหาดาบบุตรแห่งสวรรค์ก่อน แต่หยางเฉินก็รู้ดีว่าหากนักบูหญิงเหล่านี้ค้นพบเขา พวกเธอก็ไม่มีทางเชื่อว่าเขาไม่มีความคิดอื่นใดแน่นอน
หยางเฉินคิดในใจอย่างเงียบๆ แม้ว่าฉันจะซ่อนออร่าของตัวเองไว้ แล้วแอบหนีออกจากน้ำและหนีออกจากตรงกลางระหว่างนักบู๊หญิงสองคนที่อยู่บนฝั่ง และพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วเต็มกำลังได้
แต่เออจูที่อยู่ข้างๆทำไม่ได้อย่างแน่นอน และเขายังได้รับผลกระทบจากกายาอสูรทำให้ไม่สามารถซ่อนออร่าของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าถูกนักบู๊หญิงเหล่านี้ค้นพบฉันกับเออจู้จะถูกล้อมในทันที หนีออกไปได้ยากมาก และถึงแม้ฉันจะอธิบายตามความเป็นจริง พวกเธอก็ไม่มีทางเชื่อฉันแน่นอน สถานการณ์ตรงหน้าทำให้หยางเฉินเริ่มเสียใจที่พาเออจู้มาด้วย
หยางเฉินไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เออจูได้สติกลับคืนมาแล้วเขาละสายตาจากภาพตรงหน้าและกระพริบตาโตๆมองไปที่หยางเฉิน
แม้ว่าเออจู้จะตกใจมากเมื่อเห็นฉากตรงหน้าเมื่อครู่ แต่นั่นเป็นเพียงปฏิกิริยาปกติของเด็กผู้ชายทั่วไป เขาจึงมองนานไปหน่อยอย่างไม่รู้ตัว แต่ไม่นานเอ้อจู้ก็หน้าแดงใจเต้น เขารู้ว่าการกระทำแบบนั้นหยาบคาย เขาจึงรีบละสายตา โชคดีที่นักบู๊หญิงเหล่านี้อยู่ในน้ำ มีเพียงนักบู๊หญิงสองคนที่อยู่บนฝั่ง ซึ่งหันหลังให้พวกเขาจึงไม่ได้เห็นอะไรมากนัก ถึงกระนั้นเอ้อจู้ก็ยังรู้สึกหน้าแดงเหมือนเด็กที่ทำผิดแล้วมองไปที่หยางเฉิน หยางเฉินกำลังคิดหาวิธีและเขาก็ยกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพื่อทำสัญลักษณ์ให้เอ้อจู้ห้ามพูด แต่สิ่งที่ทำให้หยางเฉินสิ้นหวังคือ ในขณะที่เขายื่นมือออกไปยังไม่ทันได้ทำสัญลักษณ์เอ้อจู้ก็อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นมาเสียก่อน
เออจู้พูดเสียงเบา พี่เฉินที่นี่ที่ไหนครับพวกเรา
เออจูไม่คิดเลยว่าสถานที่ที่หยางเฉินพาเขามาจะเป็นที่แบบนี้ ก่อนหน้านี้หยางเฉินบอกว่ากำลังจะไปยังสถานที่ที่อันตรายมาก ซึ่งอาจจะเสียชีวิตทันทีที่ไปถึงจุดหมาย
แต่ผลคือพออามาถึงก็เจอฉากแบบนี้ดูท่าแล้วคงไม่ใช่การเสียชีวิต แต่จะเป็นการเสียตัวซะมากกว่า
เออจูไม่เข้าใจความหมายของหยางเฉิน และรู้สึกว่าการกระทำของหยางเฉินดูเหมือนจะไม่ยุติธรรมต่อไปอยู่สู้ในเมืองหงไฟเลย ดังนั้นเขาจึงถามหยางเฉินโดยไม่รู้ตัว เมื่อหยางเฉินได้ยินเสียงของเอ้อจู้ เขาก็สิ้นหวังทันที เขาไม่คิดเลยว่าเจ้าเอ้อจู้คนนี้จะพูดขึ้นมาในนาทีวิกฤตแบบนี้ หยางเฉินกำลังปวดหัวกับการหาทางหนีอยู่แล้ว แต่เอ้อจู้กลับทำให้เรื่องแย่ลงไปอีก เขาจึงรีบยื่นมือออกไปปิดปากเอ้อจู้ เพื่อไม่ให้เอ้อจู้พูดต่อไป